เออ
ก็เดี๋ยวมาให้ดูวิวครับผม
โอเค
เดี๋ยวจะขอปิดท้ายคลิปแล้วเพื่อนๆ โอ้โห หายเหนื่อยครับ หายเหนื่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูด้วยกูด้วย
มา
จะไปให้สุดขอบฟ้า
หนึ่ง
อ่ะหนึ่งสองสาม
เพื่อนสีพาชิว
มึงพาเที่ยววู้
โอเคขอบคุณมากครับเพื่อนสำหรับ
โอเคพร้อมยัง มึงอะพร้อมยัง
โอเคครับเพื่อนๆก็คลิปนี้นะครับอยู่กับผมเพื่อนซีพาชิวเช่นเคยครับก็คลิปนี้ผมจะพาไปดูจุดกางเต็นท์ของเขาไผ่นะ ก็จุดชมวิวของเขาไผ่นะครับเดี๋ยวผมจะพามาแนะนำเส้นทางไปจุดชมวิวของเขาไผ่ถ้าเพื่อนๆวิ่งมา เพื่อนๆวิ่งมาจากเส้นนี้นะเส้นสามสามหนึ่งนะครับ ทางนั้นจะเป็นวิ่งมาจากทางสัตหีบนะครับหรือมาจากทางห้วยใหญ่นะวิ่งมาเส้นนี้แล้วก็จะมาเจอถนนปูน ถนนปูนนะ ถนนเส้นนี้จะเป็นทางเข้าของอ่าไปจุดชมวิวของเขาไผ่นะครับผมก็ถ้าเพื่อนๆ search จี พี เอส อ่าแผนที่น่ะ Google Map ใช่ไหมมันก็จะพามาตรงนี้แหละมันก็ไม่ได้ยากหรอกครับแต่ว่าสิ่งที่มันยากก็คือ เส้นทางเส้นทางเข้าเขาไผ่ข้างในครับผมเส้นทางเข้าไปข้างในเนี่ยมันจะยากครับผมเพราะว่า มันจะมีอยู่สามเส้นทางในการในการไปจุดชมวิวนะครับแต่ว่าผมจะมาเลือกเส้นทางที่ง่ายสำหรับ สำหรับในการเดินทางที่สุดครับคือเส้นทางเส้นนี้ เดี๋ยวเรามารับชมกันเลยว่า เส้นทางที่จะไปจุดชมวิวเขาไผ่เป็นยังไง โอเคพร้อมไป
ไป ไปเลยไปเลยเอา เฮ้ยเฮ้ยรถอยู่นี่รถอยู่นี่ รถอยู่นี่ ไปเอา let's go
ไปเพื่อนๆพร้อมแล้วไป ครับผมวิ่งมาจากเส้นสามสามหนึ่งนะ แล้วก็เจอถนนคอนกรีตนะครับเลี้ยวซ้ายเข้ามา เส้นทางนี้น่าจะเป็นเส้นทางที่ง่ายที่สุดแล้วนะครับที่ผม ที่ผมเลือกมาให้นะครับผมเพื่อนๆเพราะว่ามันจะมีสามเส้นทางนะครับ ถ้าใครอยากรู้ว่าเส้นทางที่จะไปจุดกางเต็นท์หรือจุดชมวิวเขาไผ่เส้นทางไหนก็ดูคลิปนี้ให้จบเลยนะครับผม ขี่เข้ามาตามถนนปูนนะครับ เราก็จะเจอทางแยกนะไม่ต้องตรงไปนะครับให้เลี้ยวตามปูนไปเลยขี่ไปเลยขี่ตามถนนปูนไปเลย อ่าขี่ตามถนนปูนไปเลย ขี่ตามถนนปูนมาเรื่อยๆนะครับผม เราก็จะมาเจอป้ายที่เป็นรูปกวางนะ อ่าสังเกตป้ายรูปกวางนะครับ อ่า ไปเรื่อยๆครับ เจอถนนดินครับผม อ่าโอเคไปเจอทางแยกเราก็เลี้ยวขวานะครับผม ก็เส้นทางก็เหมาะเหมาะได้อยู่นะเหมาะรถใหญ่วิ่งขึ้นได้นะครับ ดินก็จะเป็นดินอ่าดินกรวดนะครับ แข็งถนนแข็งใช้ได้ เออใช่ใช่ใช่ครับเส้นทางนี้ครับถูกละนั่นไงนั่นไงรถพี่เขานั่นไง
แล้ว
<laughs> พี่เขาก็มั่วมาเหมือนกัน <laughs> เออพี่เขาก็มั่วมาเหมือนกันแล้ว
ต่างคนต่างมั่วเนาะ
ก็เกือบตัวทางนู้นก็ไม่ได้ขึ้นเขาเนาะแต่ตรงนี้เออตรงนี้มันขึ้นเขานี่หว่า
ใช่
ไม่ได้อ่านมายากเหมือนกันนะ
หายากเหมือนกัน
มันเข้ารีสอร์ทเขาดิ
รู้ตามเขาไปหน่อย
เออน่าจะใช่แล้วเพื่อนๆน่าจะใช่ครับ
น่าน่าใช่
ถูกป่าวะ ใช่ป่าวะ ขี่ไปก็เดาไปใช่ป่าวะใช่ป่าวะอยู่นั่นแหละ ขี่เข้ามาในป่ายางแล้วเพื่อน
ใช่ไหมพี่
ๆกูไปตามเข้ามาเหมือนกัน
เขาเขาหันมายิ้มเลยเรามา
เออไอ้
ตามด้วยกันอ่ะ
มึงก็มั่ว มึงก็มั่วตามกูมาเหมือนกันแล้วไม่เป็นไรพี่หลงก็หลงด้วยกันไม่ไม่เป็นไร เออ
เออ
เออจะเอารถของเขามากระเท่เหมือนกันนะ
เพื่อนดิรถรถแรงแล้วเกาะพื้น
ไม่เป็นไรครับเพื่อนๆก็ตามพี่เขาไปแล้วกันแล้วก็เวลาหลงก็หลงด้วยกันนี่นะ
อืม เขาก็ยิ้มพวกมึง เลยนำ
โอ้ยนั่นไงนั่นไงมีรถมีรถอยู่
อันนี้ทีมงานทีมงานเราอะ
ไม่ใช่ <laughs> เราอาศัยเราอาศัยตามเขามาครับ เออเรามาสองคนเรากลัวดิ
อืม
ห้าโมงแล้วเดี๋ยวมึงไม่ได้ออกจากเขามึง
อันนี้ก็คือ
น่ากลัวนะเนี่ยขี่มานี่น่ากลัว สำหรับคนที่ชอบชอบธรรมชาตินะครับก็ไม่ได้น่ากลัวอะไรมาก เออนี่แหละทางนี้ถูกแล้ว
อ่า
นี่พวกพี่เขาจะมากางเต็นท์แน่เลยว่ะ
ใช่
เออ
แล้วดูดูดูรถรถสมัครโอ้ โหอาจจะสมัครตรงนี้ได้ไหม
เออปากกาอะไรวะ เออพอดีเลยเราได้เราได้พวกพี่เขาเป็นคอนเทนต์ให้เราด้วย โอ้เพื่อนๆเส้นทางก็อาจจะโฟร์วิวหน่อยนะ
เนี่ย
แจ็คไหวเปล่า
ตามไปหมดเลย ฟีโน่แรงอยู่แล้ว
เออให้กูลงก่อนไหม
ไม่ต้อง
อ่าไป
โอ้ดูดูรอยล้อรถคือจะมันอ่ะ
เออ
เอาเอารถเอารถใหญ่มามันแน่นอน
รถใหญ่มาก็ต้องเป็นรถยกสูงหน่อยนะครับเหมือนรถข้างหน้านี่แหละถึงจะขี่ง่ายนะครับเพราะว่าทางก็อาจจะแบบ โฟร์วิวโฟร์วิวหน่อยทางแบบลุยๆหน่อยนะครับ โอ้เราอยู่บนเขาแล้วครับเพื่อนๆ เราอยู่บนเขาสูงบรรยากาศเฮ้ยมองเห็นพัทยาแล้ว
โอ้โห
นู่นไงนู่นไง
โอ้โห
โอ้ย
เจอแล้ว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 
เฮ้ยเฮ้ยเขาชีจันทร์เพื่อนๆเห็นเขาชีจันทร์ไหม อ้าว
กางเต็นท์ด้วยกันเหรอ
โอ้เฮียเจ๊ ใช่ว่ะใช่จุดนี้
เออเออเขาปลูกมัน ถูกถูกถูกทางแล้วเนี่ย ลงมา
ก็บรรยากาศนะครับมองเห็นพัทยานะครับ ข้างหน้านู้นก็จะเป็นเขาชีจันทร์นะครับ มัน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 ใช่จุดตรงนี้ไหม ไปทางไหนครับ ไปทางนี้เหรอ เขาเขาให้ขึ้นเขาให้ขึ้นไปไหม ไปได้ใช่ไหม
ไกลไหมไกลไหม
อ่ะ โอเคเพื่อนๆตรงนี้
เฮ้ยลงลงมาทางนี้เลยใช่ไหม
ตรงนี้ยังไม่ใช่จุดนะครับตรงนี้ยังไม่ใช่จุดกลางเต็นท์ที่เรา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 จะไป คือไปทางนี้นะ แล้วตรงนี้ตรงนี้คือเขาเรียกจุดอะไร อ๋อตรงนี้เรียกเนินเนินเกือกม้านะครับก็สามารถกางเต็นท์ได้
ไม่ได้ <laughs> เขาเขาปลูกของ
อ๋อ
อันนี้ทานตะวันนะเนี่ย
อ๋อ
เออ
โอเคเพื่อนๆเราไปกันต่อ
แล้วเราลงไปอีกเราลงไปอีกนิดหนึ่ง
เออ
แล้ววกไป มอมอมอไซค์พอไปได้ไหม
ไปโอเคไป
อ๋อโอเค
ไปไป
ไปเพื่อนเดี๋ยวเราก็ไปอีกตรงนี้ไม่ใช่นะครับเดี๋ยวเราไปทางนี้อีกนะ
ไปกันต่อไปกันต่อ
ต้องขอบคุณพี่ครับพี่เขาบอกทางเมื่อกี้ นะโอเคจะไปอีกเดี๋ยวนี้
ตรงนี้ตรงนี้ยังไม่ใช่นะครับตรงนี้จะเป็นจุดเกือกม้าเนินเกือกม้าครับ แล้วเราลุยกันต่อ
อันนี้รถโฟร์วิวนะครับเรามองมอไซค์ครับตอนนี้
เราไปกันต่อ
เราไปกันต่อ
อ่า
นี่เลย
พอเรามาถึงจุดเกือกม้าเสร็จเราก็เลี้ยวขวาลงมา
เลี้ยวเลี้ยวขวาลง
เราจะไปอีกทางหนึ่ง ว่า พวกพี่เขานึกว่าจะ ไปถึงจุด
อันนี้คือคือเขามาส่งเราครึ่งทาง
เออเราไปกันต่อ
เราไปกันต่อ
ไปสองคนต่อ
อันนี้ทีมงานป่ะ
เออไม่ใช่ไม่ใช่ทีมงานเรา เราใส่เขามา
เขามองกันเต็มเลยนะเขาบอกพวกมึงทำอะไรกันวะ
เออพวกน้องอะไรกันมา เออเออไม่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 
บอกพี่พี่ลืมติดตามเพื่อนซี้พาชิวนะ
เออ ขี่เข้าป่าไอ้ขี่เข้าป่าแล้วขี่เข้าป่าแล้ว โอ้มันเหมาะกับทางมอเตอร์คอร์สมากกว่า เป็นทาง
นี่นี่นี่ใช่ไหมเนี่ย
ใช่ใช่ไปเนี่ย ว้าว นั่นอยู่ข้างบนครับ จุดที่เราอยากไปจริงๆคือจุด จุด จุดเขาไผ่จุดกลางเต็นท์เขาไผ่จริงๆนี่มาทางนี้ โอ้ เราเราเข้ามากันสองคนเนาะ อุ้ยแล้วครับได้ยินเสียงจักรจั่นแล้วครับ นี่เราเข้ามาในป่าลึกเลยนะเนี่ย
อ่า
ไปสุดครับเพื่อนๆไปสุด
แล้วอยู่ที่คำว่า
อยู่ที่คำว่าเธอครับ
นี่
นี่ เอ้ยหูยดูทางไม่เหมาะไม่เหมาะกับการเอารถอาดมาแหละเพื่อน
ไอ้สัส เออกูว่า
กูแจ็คให้กูลงก่อนแจ็ค แจ็ค
เออมึงลงมึงลงก็มึงลงดีแล้ว
อุ้ย อุ้ย ยากครับทางยากมาก โอ้ยเพื่อนเพื่อนเฮ้ยเพื่อนระวังเพื่อน เฮ้ยเพื่อนเป็นไงบ้าง เพื่อนเป็นไงบ้าง
แขนออก
ถอยมาก่อน ถอยมาก่อนอ้าวหนึ่งสองตุ๊บ มึงมึงมึงมาทางนี้ดีกว่าถอยถอยมาก่อนถอยมาก่อน แจ็คแจ็คแจ็คถอยถอยมา ถอยมาเออถอยมา โอเคขึ้นทางนั้น โอ้ยเนาะ ไปเลย เออออกข้างไปเลย โหทางขึ้นยากมากเพื่อนๆ ทางยากหน่อยครับ รถใหญ่น่าจะมายากครับ ไปเลยเพื่อนเดี๋ยวกูวิ่งตามเพื่อนไปเลย ว้า
เอาเถอะนะ
โอเค
โอ้มึงดูตอนกลับนี่มึงดูตอนกลับนี่
เออได้อยู่ตอนจับไม่เท่าไรหรอก มันไปเนี่ยมันเหนื่อย
เขาบอกใกล้ๆเองนะ
เออ
ใกล้ๆเลย
ระวังระวัง
มึงลงลงลงใกล้
รถอ่ะเขาให้เอามาขี่ไม่ได้เอามาจูงไอ้เหี้ย มามามา
เออมึงลงดีกว่ามึงลงดีกว่า
เร็วเร็ว วิ่งเอาวิ่งเอา วิ่งเอาวิ่งเอา เร็วเร็ว วิ่งเอาแล้วเพื่อนเพื่อน เร็วเร็วเร็ว เร็วเร็ว เร็วเร็วเร็ว โอ้ โอ้ ไหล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  ไหล
เอ๊ะ
รถ
เนี่ยมันตรงนี้ในสองร้อย
เดี๋ยวเฮ้ยเฮ้ยจะถึงแล้วจะถึงแล้ว จะถึงแล้วโอ้ยรถเขาเอามาขี่ไอ้แจ็ค
กูพักก่อน
มากูขับเองมา
เออเอาพักเอง
กูทางชันมากเลยอ่ะ
อ่ะมึงมึงขึ้นไปก่อนเดี๋ยวมึงมึงไปดูรถกู
อ่ะ ได้ได้ได้ ไปหนึ่งไปหนึ่งไปหนึ่งอย่าเพิ่งมาอย่าเพิ่งมา ปิดเลยปิดเลยปิดเลย ปิดเลยไปเลยไปเลยปิดแรงๆปิดแรงๆ ไปเลยไปเลยสุดเลยสุดเลยสุดเลย ไหลดิ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เออเดี๋ยวเดี๋ยว เออ
ไอ้เหี้ย เฮ้ย โอ้โห เอารถมาผิดประเภทครับเพื่อนๆ แล้วดูทาง ทางอย่างนี้ ทางอย่างนี้เอาฟีโน่มา โคตรเหนื่อยเลยไอ้เหี้ย ถึงแล้วครับจะถึงแล้ว อ๋อ เจอกับพี่ๆแก๊งมอเตอร์คอร์สนะครับ ว้าว ยอดสุดยอด ดูนะครับเขารถมอเตอร์คอร์สกันดูเรารถฟีโน่นะครับเฮ้ยแจ็คเร่งแจ็ค เร่งเครื่องด้วย เร่งเครื่องหน่อยเร่งเครื่องหน่อยเว้ย เฮ้ยมาทางนี้แจ็คมาทางนี้มานี่มานี่มานี่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่แหม อย่าอย่ามึงคนละพวกเขา
เออเออนี่นี่นี่
โอเคเพื่อน เราอยู่ทางนี้ จะถึงแล้ว โอ้โหแล้ว กูเหนื่อยจังวะ
เออเหนื่อยวันนี้เหนื่อยวะ
เฮ้ยให้กูลงก่อนไหม
ไม่ต้องไปเลย อ้าวเฮีย
ชิบหาย ไปทางนี้
ทางนี้คงไม่น่าไป
เออไปทางนี้
กูว่ามันลงแล้วนะเนี่ย
เออนี่แหละอยู่ข้างหน้านี่แหละ เดี๋ยวเดี๋ยวนะเพื่อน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 ดูสภาพก่อนนะดูสภาพเดี๋ยวเดี๋ยวนะ
มึงดูแค่ทางขึ้น
เราเราขึ้นมา ดูทางขึ้นมา มันมันบอกเอารถมอเตอร์คอร์สอ่ะแต่ดูเรารถฟีโน่เรามาเจอทางแยก ทางแยกเนี้ย ทางขวานี่ผมบอกว่าแบบทางแย่มากเลย
ไม่ไปอ่ะไม่ไปอ่ะ
ซ้ายดีกว่า
ไปอ่ะตรง
อ๋อ
เออนี่นี่ถามพี่
ที่จุดจุด
จุดชมวิวเออกางเต็นท์นะครับตรงนี้ครับ
ตรงนี้เหรอ
โอ้โห
อ๋อนี่อันนี้มาเดินมาเดินเล่นกันเหรอครับ
วิววิว
โอ้
ไม่ไม่เดี๋ยว
ปอย
ฮะ
มันก็มีวิวตรงนี้ด้วย มันคือมันไปอย่างนี้ใช่ไหม มันเป็นตัววายอย่างนี้จริง
อ่า
แต่ทีนี้มันจะตัดมาอย่างนี้ก็คือมาจุดนี้ได้ มันทะลุไปหากันได้
อ๋อมันมันอ้อมหากันได้โอเค
ใช่
แต่ว่าตรงตรงนี้เป็นที่โอ
แต่วิวอยู่ตรงนี้
อันนี้ผมถามหน่อยอันนี้มาเดินเล่นกันมามาทำอะไรครับมามาปีนเขาเล่นๆเหรอ
้
ใช่
โอ้โหสุดยอดสุดยอด
อย่าลืมว่ายิมมันปิด
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
ฮะ
ยิมปิด
ยิมปิด
ใช่
อ๋อก็เลยมาเดินออกกำลังกายโอ้สุดยอดครับ
ครับพูดครับเป็น
ค่ะ
อ๋อนี่นี่คือจะไปจุดกลางเต็นท์เหมือนกันเหรอ
พูด
ไม่ไม่ค่ะ
มาเดิน
จะลงนู่นเพราะว่าพี่เอารถจอด
มีมีมีพริกด้วย
รถอะไรอ่ะรถอะไรมา
รถมอเตอร์ไซค์
มอเตอร์ไซค์จอดตรงนั้นเหรอ
ค่ะ
มันมีมันมีทางกลับได้ง่ายไหม
อันนี้
แต่ทางนี้คือจะเป็นมอเตอร์พวกครอสอย่างเดียว
อ๋อโอเคโอเค
ต้องลงเขาไง
โอเคขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับนี่เราเจอเราเจอนักท่องเที่ยวใจดีบอกทางนะครับโอเคไปทางซ้ายเพื่อน
ว้าวครับ เดี๋ยวเราจะได้ไม่หลง
ไป
กลับก็ทางเดิมนะ
ครับผมขอบคุณมากครับ
ทางเดิน ครับ
แหมเห็นไหมเราโชคดีมากเลยเพื่อนๆว้าว
นี่แสดงว่าเขามาเดินบ่อย
อืมเขาบอก
บอกยิมปิด
เขาบอกยิมปิดก็เลยมาเดินออกกำลังกายนะครับแล้วก็ พา พาแฟนมาเดินเล่นกันมาเก็บพริกด้วยเมื่อกี้เห็นเขาถือถุงพริกด้วย
มีมีฝรั่ง
น่ารักมากเลยอ่ะเมื่อกี้
เออมีฝรั่งเนาะฝรั่ง
เออน่ารักมากเลยอ้าวเราถึงแล้วครับเพื่อนๆเจอแล้ว
ถึงมึงถึงอีกแล้วมึงถึงอีกแล้ว
นั่นไงปักธงแล้ว
เออ
เออ
เออเออ
เออแจ็คเจอแล้ว
เออ
ไปเลยนี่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 
เออนี่กูไปทางนี้กู
อันนี้มันไหลมันไหล
เออไหลก็ไหล
เจอไก่ครับเราเจอไก่ จับไก่กินก่อนเว้ย หิวข้าว
ตรงนี้ใช่ไหม
เออไม่ใช่ ไม่ใช่นี่เป็นจุดเฮ้ยนี่เป็นจุดอีกจุดหนึ่งไปไปจอดก่อนดูดูวิว
จุดที่สามารถกางเต็นท์ได้
อ่าตรงนี้ผมไม่รู้เขาเรียกจุดอะไรเฮ้ยมีคนมากางเต็นท์อยู่เห็นไหมมีเสื่อด้วยไม่รู้เขามาทำอะไรกันนะ
เฮ้ยแต่ตรงนี้น่าถ่ายรูปนะ
อืมว้าวแจ็คโอ้ยเพื่อนๆ
นะ
นี่ นี่คือจุดชมวิว เขาไผ่นะครับอีกจุดหนึ่งนะแต่จริงๆแล้วมันจะมีข้างๆนี่ก็เป็นเป็นเป็นจุดกางเต็นท์นะ
ถ่ายตอนนี้ครับผมเฮ้
นี่คือ โอ้ สวยมาก
ยถึงแล้วเว้
สวยมากครับแล้วอากาศช่วงนี้นะนั่นข้างหน้าที่เพื่อนๆเห็นนั่นคือพัทยานะครับผม
ย พัทยาซิตี้
ว้าว
แล้วถ้าน้ำทะเลท่วมเรามาที่นี่ได้นะ
ได้ได้ปลอดภัยปลอดภัยแต่ทางทางขึ้นมานี่โห
ตอนนี้
ยากมาก
อืม
โอเค
เท่าเท่ากับเขาไอ้นี่ป่ะเขาไอ้นี่เขาเรียกว่าเขาอะไรน่ะฝั่งนู้น
ฮะ น่ะเห็นไหม ทางนั้นเป็นเขาชีจันทร์
อ๋อ
นั่นเป็นเขาชีจันทร์เห็นไหม
เออใช่ใช่ใช่
เขาชีจันทร์เสร็จจอมเทียนจอมเทียนเสร็จมาพัทยา
เออในเขาพระตำหนักเราอยู่ตรงไหนวะ
พัทยาข้างหน้า พอตำหนักพอทางฝั่งนี้เฮ้ยนี่ยังไม่ใช่จุดจุดที่เราต้องการจริงๆครับเพื่อนๆนี่จะเป็นเป็นอีกจุด
อยู่ฝั่งนี้มั้งตัว ไปแล้วก็ จับจับจับไก่กินก่อน
มีคนมากางเต็นท์ด้วยครับบรรยากาศ
เฮ้ยเฮ้ยจับไก่
เฮ้ยมีไก่ด้วยแจ็คจะมีไก่เลี้ยงนี่ เฮ้ยไก่ใครไม่รู้โดนลูกปืนเขามึง <laughs> มามามาอันนี้เนี่ยเป็นไก่ของของชาวบ้านแถวนี้แหละมั้งครับเจ้าของมันจะเป็นของชาวบ้านแถวนี้แหละ ไม่ใช่ไม่ใช่ไก่ป่าหรอกมั้ง
ตรงนี้เหรอมั้งที่นี่เหรอมั้งที่เขาบอกว่า
นั่นน่ะข้างๆข้างๆ โอเคเพื่อนๆโอ้ถือว่าคุ้มครับได้มาเห็นจุด มุมสูงของมองเห็นพัทยาก็โอเค เหนื่อย โอ้เหนื่อยกว่าไปน้ำตกอีกว่ะ
เออตกว่าชิวๆแล้ว
เออ ผมว่ามันเหนื่อยไปน้ำตกเพราะว่าทางมันขึ้นมาอาจจะ ไกลหน่อยครับ ทางไกลแล้วก็ทางเออ ให้กูลงก่อนไหม
เออมึงลงมาดี
ทางขึ้นมาแล้วก็ทางเออ จะลำบาก ลำบากไม่นิดแหละครับลำบากเยอะเลย
รองเท้าขาดเลย
เหรอ
เออนี่นี่นี่
โอ้โห รองเท้าเพื่อนขาดเลยครับ ไม่เป็นไรจะซื้อให้ใหม่
เสื้อใหม่เลยนะ
เออ
โอ้โห
เฮ้ย ข้างหน้าเป็นจุดจุดอีกจุดหนึ่งครับเพื่อนๆมันก็ มันก็จะมีหลายเนินนะที่สามารถที่จะ นี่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 เจอแล้วครับนี่นี่นี่ครับนี่เลยแจ็คนี่แหละ
ตรงนี้เราที่เขา
เออตรงนี้เลยตรงนี้เลยนี่
ที่เขากางกันอ่ะ
โอเค จอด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 แป๊บนึงจอดแป๊บนึง อ่าโอเคครับและแล้วเราก็มาถึงแล้วนะเดี๋ยวผมให้ดูบรรยากาศนะครับนี่ครับ ก็ถ้าสามารถเอารถขึ้นมาได้ก็สามารถจะมีที่ที่จอดรถนะก็จะมีที่จอดรถถ้าถ้าเอารถขึ้นมาได้นะ แต่ผมบอกเลยว่าโอ้โหใครที่ขับรถยนต์ขึ้นมา ได้ขนาดนี้ผมว่าต้องฝีมือจริงๆครับเพราะทางนี่แบบ ออฟโรดมากนะครับผม กรุณารักษา รักษาความสะอาดนะครับอย่าทิ้งขยะบนเขาไผ่นะ
รักษาความปลอดภัยตัวเองด้วย
โอเคตอนนี้ เราก็มาถึงจุดชมวิวของเขาไผ่แล้วครับนี่มีธงชาติปักด้วย
กางเต็นท์
จุดกางเต็นท์ครับ เฮ้ยถือว่าได้นะเพื่อนถือว่าได้นะ
ได้อยู่ถ้าเอารถยนต์มาได้
อ๋อ
รถยนต์นี่ยากเลย
นี่เลยครับ ห้ามทิ้งก้นบุหรี่ด้วยนะ โอเค ถือว่า ดูจาก บรรยากาศรอบๆแล้ว เหมาะกับการเอาเต็นท์มากางนอนนะแล้วมาตั้งแคมปิ้งนะครับแล้วก็ แล้วก็มา มาแคมปิ้งกันแหละผมไม่รู้จะพูดยังไงนี่ครับ ก็จะมี เนินหินให้เรายืนถ่ายรูปครับโอ้โห ถือว่าได้ครับ ถือว่าเรามา ขออนุญาตนะผมเหนื่อย
ผมเนี่ย
ผมเหนื่อยมากผมวิ่งขึ้นเขาเมื่อกี้ เหนื่อยไม่ได้วิ่งธรรมดาเข็นรถไง
ที่
ก็สิ่งที่เพื่อนๆกำลังดูอยู่ตอนนี้ก็คือ พัทยานะครับพัทยานี่เรามองเห็นจากด้านหลังนะ
พัทยาซิตี้
อ่าพัทยาเรามองเห็นจากด้านหลังนะคือข้างหน้าเป็นทะเลนะครับ
นู่นไกลไกลนู่นอะไร
ข้างหน้าเป็นทะเล ไกลๆนั่นคือเกาะล้านครับผม
เกาะล้าน
นี่ที่เราเห็นก็คือผมจะไล่เรียงเลยนะทางซ้ายมือสุดนะครับ ผมกล้องผมมันซูมไม่ได้มัน ทางซ้ายมือสุดจะเห็นเขาชีจันทร์นะครับไล่มาก็จะเป็น จอมเทียนนะครับจอมเทียนมาพัทยาใต้พัทพัทยาเหนือ พัทยากลางนะครับ โอเค
ไม่ออกกำลังกายนานเหนื่อย
โอเคครับเพื่อนๆแล้วเราก็มาถึงจุดชมวิวของเขาไผ่แล้วครับผมก็สิ่งที่เพื่อนๆเห็นอยู่ตอนนี้ก็คือ พัทยาจากทางด้านหลังนะครับ ก็คือ ขออนุญาตหอบนิดหนึ่งนะเมื่อกี้ผม ผมวิ่ง
วิ่งมา
ผมวิ่งขึ้นมาแล้วไม่ได้วิ่งธรรมดาต้องเข็นรถไอ้รถเพื่อนผมด้วยมันติด ก็คือ เราเห็นพัทยาจากทางด้านหลังนะครับสิ่งที่เราเห็นคือตอนนี้คือทะเลนะทางนั้นคือทะเลคือพัทยานะครับก็ พระอาทิตย์กำลังจะตกตอนนี้เวลาห้าโมงนะ
อืม
ก็เสียดายที่ผมไม่สามารถเก็บ ภาพพระอาทิตย์ตกดินให้เพื่อนๆได้ดูได้เพราะว่า ถ้าผมรอให้มันมืดเดี๋ยวผมจะลงจากเขาลำบากนะ อันนี้ที่ผมมาสำรวจตอนนี้ก็คือผมจะพามาดูเส้นทาง เป็นอีกเส้นทางหนึ่งเป็นอีกแลนด์มาร์คหนึ่งของบนเขาไผ่นะครับจากที่เราไป ทำคลิปน้ำตกมาแล้วนะคือผมอยากมาดูมาสำรวจดูว่า บนเขาไผ่น่ะ เหมาะกับการกางเต็นท์ไหมก็ดูผมว่าเหมาะนะ ถ้าเราพาเพื่อนมากางเต็นท์ตรงเนี้ยเนี่ยตรงเนี้ย มากางเต็นท์ตรงนี้ได้นะ ผมมึงว่าไหมแจ้งว่าไหม
อืม ได้ได้ได้
ก็เดี๋ยวคลิปหน้าคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะชวนทีมงานเดี๋ยวไปปรึกษาเพื่อนก่อนว่าอยากมีใครอยากมา มากางเต็นท์กับเราไหม ก็ เส้นทางอาจจะลำบาก ไม่นิดนึงหรอกผมว่าลำบากถึงขั้นมากเลย ลำบากมากเลย ก็
มีไก่ด้วย
มีไก่ด้วยไม่รู้ไก่ใคร จับไก่ย่างแม่งเลยมั้ง เดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ย ไม่ยุ่งไก่เขา นิดนึง
โอเคโอเค
โอเคเพื่อนๆถือว่าถือว่าคลิปทริปนี้เป็นการแนะนำเส้นทางที่อาจจะ ไม่ อาจจะดูยากนิดนึงนะ
อย่างหนึ่ง
แต่ก็จากความที่พวกผมพยายามก็ได้มาถึงจุดสุดยอด
อืม อืม
ได้มาดูสถานที่แล้วผมว่าสำหรับตัวผมเลยผม
ต้องต้องมีคนแบบเราบ้างเหรอวะชอบบรรยากาศอย่างนี้นะ
ผมว่าตัวผมอ่ะ
อืม
ผมชอบผมชอบคนอื่นผมไม่รู้นะแต่ผมว่าผมชอบแล้วผมคิดแล้วว่าผมจะต้องมากางเต็นท์ที่นี่
อืม
แล้วผมก็จะชวนเพื่อนๆมาและอีกอีกอีกอย่างหนึ่งคือผมผมคิดเล่นๆว่าเฮ้ยแจ็คถ้าเรากางเต็นท์แล้วเรามานั่งเล่าเรื่องผีวันนี้จะเป็นไรปะวะ
อืม
ได้ปะ
แล้วแล้วแต่มึงเลย
โอเคนะ
เออ
ก็เดี๋ยวมาให้ดูวิวครับผม
โอเค
เดี๋ยวจะขอปิดท้ายคลิปแล้วเพื่อนๆ โอ้โห หายเหนื่อยครับ หายเหนื่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูด้วยกูด้วย
มา
จะไปให้สุดขอบฟ้า
หนึ่ง
อ่ะหนึ่งสองสาม
เพื่อนสีพาชิว
เมื่อมาเที่ยว
โอเคขอบคุณมากครับเพื่อนสำหรับคลิปนี้ก็
โอเค
ผมขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะด้วยวิวสวยๆก็
อ่า
เพื่อนๆคนไหนดูแล้วชอบใจกดไลค์กดติดตามกด subscribe ให้ช่องผมด้วยนะครับเพื่อนซี้พาชิวไม่ว่าจะเป็นช่อง
ครับผม
YouTube เพื่อนซี้พาชิวเพจ Facebook เพื่อนซี้พาชิวนะครับก็
โอเค
กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ
ครับผมลากันไปที่ภาพนี้ครับผม
โอ้ ว้าวสวยงามโอ้หายเหนื่อยว่ะเมื่อกี้แม่งโคตรเหนื่อยเลยเฮีย
เออ เออพักก่อนพักก่อน
โอ้โหลมเย็น
จับ จับไก่กินไหม
ไป
ต้มกินก่อน
ไปดีป่ะวะ
<laughs>
เสียดายว่ะไม่ได้เก็บภาพพระอาทิตย์ตก
โอเค
อยู่กันเถอะ
อ่าปิดฉากที่ธงชาติไทยครับผม
โอเค